ฮัลโหลทดสอบ ครับก็กราบสวัสดีนะครับพ่อพี่น้องนะครับชาวก็วันนี้นะครับผมมีเรื่องประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อพี่น้องนะครับ ให้ทราบนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำประปาของเรานะครับ เมื่อเช้านี้นะครับน้ำของเราก็เริ่ม ไหลค่อยนะครับน้ำประปานะครับในหมู่บ้านของเรา นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อพี่น้องนะครับได้รับทราบกันนะครับจะได้ไม่ต้องโทรเข้ามานะครับ ก็ไม่มีไปไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับก็ ขอจบการประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ โอ้ฝั่งนี้ ฝังดินเลย จะต้องขุดเปลี่ยนใหม่แล้วตรงนี้วาล์วตัวนี้ แข็งด้วย โอ้ย มาตัดหญ้าตัดอันนี้ออกครับน้ำขังนะครับเนี่ย น้ำขังในนี้เต็มเลยนะครับว่าหน้าแล้งนะครับดูนี่นะแห้งหญ้าแห้งหมดนะครับ หญ้าแห้งหมดแต่ว่าตรงนี้เป็นน้ำขังนะครับเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะ ผมสงสัยนะครับสงสัยว่าน้ำมันอยู่ตรงนี้ทำไมมันมีน้ำ ครับผมก็มาให้ช่าง เขาสำรวจ นี่
ครับโอ้ยเต็มยา
นี่หาจุดจนเจอนะครับเพราะว่าสงสัยแล้วนะครับว่าน้ำมันขังตรงนี้หน้าแล้งได้ยังไงนะครับน้ำมาจากน้ำประปานี่เอง หมู่บ้านของอย่างน้ำประปาของหมู่บ้านนี่ ไม่เยอะนะครับ เก็บได้ก็ค่าไฟมั่งน้อย ที่เหลือก็เข้าหมู่บ้าน แล้วนะครับ ออกเลยนะครับเนี่ย น้ำประปาออกมาเลยนะครับรอยแตกนะครับเพราะว่าจุดสังเกตอยู่ตรงนี้นะครับ ร้อนก็ร้อนนะครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับการทำงานเพื่อ ส่วนรวมนะครับต้องอดทนถึงค่าตอบแทนเล็กน้อยนะครับแต่ก็ต้องทำนะครับ นะครับเพราะเขาอยู่ใต้ดินบางทีก็ มาในป่าในดงอย่างนี้นะครับแถวบ้านนะครับมัน มีแต่ป่ายูคาแล้วก็มีแคมป์ก่อแคมป์ป่ายางมั่งอะไรมั่งนะครับ ก็ต้องหานะครับ เพราะว่าผมก็มาผิดสังเกตว่าเก็บตังค่าน้ำประปา ได้เท่าเดิมนะครับแต่ว่า ค่าไฟปั๊มน้ำนะครับค่าไฟฟ้าปั๊มน้ำแพงขึ้นนะเป็นพันเลยนะครับต่อเดือนนะครับ จุดสงสัยนะครับก็คือตรงนี้นะครับหน้าหน้าแล้งนะจะแห้งนะครับ แต่ว่า รอยแตกนะครับตรงนี้มีน้ำขังนะครับ อ่าเจอแล้วนะครับเนี่ย เจอแล้วนะครับจุดนี้นะครับน้ำแตกออกเยอะมาก ออกมาพุดพุดพุดเลย เฮ้ยทางนู้นก็แตกนี่หว่า
ไหน
แตกหลายที่เลยนู่น
เออมัน มันเต็มร้อย ซื้อแป๊บยามา
โอ้ยหาแต่ จับคน ไม่ได้ด้วย จะให้เสียค่าซ่อม ต้องตามหา นี่ครับ พอดึงขึ้นมาเจออีกท่อนนะครับเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ย เสียหายนะครับบางทีประปาก็ไม่รู้แล้วเขาก็ไม่แจ้งนะครับอย่างนี้ต้องตามเอาค่าเสียหายนะครับ น้ำจนเออตรงนี้เลยนะกว่าจะมาเจอนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ไกลหมู่บ้านนะครับอยู่ออกจากห่างออกจากหมู่บ้าน เราก็ตรวจสอบมาเจอนะเขาสายยางสวมไว้ หาจุดเจอแล้วก็ต้องมาซื้ออะไร ป่าด้วย ยาก อ้าวเสร็จแล้วนะครับโอเค กบละ อย่างนู้นนะครับ หอบกินเหมือนกันนะครับ เสียงกระเหว่าร้องข้ามพอดี โอเคครับ ครับก็ เสร็จหอบกินเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ดวงอาทิตย์ตกดินพอดี พี่น้องก็จะได้ใช้น้ำนะครับในป่าด้วย ไป กลับบ้านกัน โอเคครับก็ ครับนะครับปลาก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ มีต้นไม้ใหญ่ มีประปานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นวัดนะครับเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นวัด นะครับดูนะครับถ้าเป็นกลางคืนถ้าน้ำดับกลางคืนนะครับมาถึงก็สยองหัวบือเลยนะครับ ต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ ไหลไหม ดูเลยครับ โอ้ไหลแรงเลยอ่ะโอเค นะครับ โอ้ย ไหลอยู่นะครับโอเค ก็ คลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิป อาสาในหมู่บ้านนะครับ ทำน้ำประปานะครับค่าตอบแทนแต่ละเดือนก็ไม่เยอะนะครับ ทำไปนะครับเพื่อพี่น้องของเรานะครับ มานะครับอยู่ในที่ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับบริเวณแท้งน้ำประปา ครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับและขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ ติดตามนะครับครับเดือน สรเดชนะครับก็ต้องกราบ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ